ดืบ
ดึบคืออะไร
มา
สวัสดี กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ
รายการ โดเรมอน
โดเรมอนคืออะไรวะ
เมื่อกี้ได้เห็นแว็บหนึ่ง
หนูเปิดกล่องกับลูกนก
เดี๋ยวไหนลุงนก
นี่ไง ลูกนก นี่คือลูกนก ไม่พอใจก็เรื่องของเธอ
พี่เปิดพี่แว่นเหรอ
ใช่ครับ เดี๋ยวใน พรุ่งนี้เป็นวันเกิดพี่แวน
21 กันยา
ใช่ครับ
แล้วพี่เขาอายุเท่าไหร่
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะคะ
ความ
ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าชีวิตจริงเขาจะอายุเท่าไหร่เนี่ย
แก จบ
โดนต่อยแน่
วันนี้มาจาก
อามี
อามีที่เกือบโดนหนูส่งเมลไปด่าอีกรอบหนึ่ง
อีกแล้วเหรอ
ส่งของช้าเหลือเกิน ไปรษณีย์ก็ช้าอาจจะเป็นเพราะมันพายุเข้า แต่ว่า
ว่า
ไม่มีภาษีแต่กล่องบุบนิดหน่อย
ทำไมบูบ <laughs> ไข่โยน
คิดเอาเองก็แล้วกัน
ตุยโยนเหรอ
อย่าใจร้ายตุย ตุยไม่ใช่คนแบบนั้นเพราะตุยเป็นตุย ไม่ใช่คน บอกทำไม พรุ่งนี้วันเกิดพี่แว่นนะครับ จำไว้นะครับ
ปกติวันเกิดพี่แวนจะอ้วนทำอะไร
วาดรูปแล้วก็ ซื้อเค้กมาฉลอง อลังการมากอลังกว่าวันเกิดตัวเอง
วันเกิดตัวเองอะ
ไปทำงาน
<laughs> ซื้ออะไรให้ตัวเองไหม
เค้ก หนึ่งอันโง่ๆจบ เปิดออกมาจะพบกับ
บันนี่เกิร์ล ขอบคุณที่ช้อปปิ้ง
เอาบันนี่เกิร์ลไปอยู่กับบันนี่เฉยๆ
ตุย
คือหนูจะหาไอ้ใบเนี้ยของคราวที่แล้วแต่เอาไปไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้เลยช่างมัน
เอา
เดี๋ยวมันก็โผล่ออกมาเองแหละ
ทำไมประโยคนี้
แล้ว ดูขนาดกล่องนะคะ
เบิ่ม
ดูสิ่งที่อยู่ในกล่องนะคะ
วัตถุระเบิดเหรอ
อะไร
วัตถุระเบิดได้เหรอ
เหมือนขุดสมบัติอะ
<laughs> ไม่สมบัติขู่ซากโบราณคดี จะบอกพอเหอะ <laughs> ดูทำหน้า อะไรกล่อง
กระเป๋า
มึงว่าสั่งเสื้อมาซะอีก
ไม่เสื้อมันคราวที่แล้ว
กระเป๋าอะไรวะ
เธอห่อมาเหมือนสั่งเสื้อจริงนะเนี่ย แต่จริงๆคือบอกว่าสั่งเสื้อก็เชื่อ
กระเป๋าเครื่องสำอางเหรอ
ใช่
แล้วเจ้าอ้วนมีเครื่องสำอางใส่เหรอ
ไม่มี เธอดูหนังหน้าฉันแต่ละคลิปเนี่ยถามว่าแต่งหน้าไหม
ก็มันหลังทำงานก็ล้างเครื่องสำอางออกได้ไง
ไม่ แค่ตื่นมาหวีผมได้ก็บุญแล้วนี่ข้างใน
เว้ยแต่ข้างในสวยอะ
ใช่ฉันซื้อเพราะข้างในมันสวย
ข้างในแวบหนึ่งกล้องมองไม่เห็น ลายเลยเนี่ยปืน
เปิด สวย
ใส่แบรนด์ได้ไหม <laughs> ใบลาก่อนแบน เจ้าอ้วนมีที่ใส่แบนแล้ว
เห็นเป็นตัวอะไร
ลูกนก
ลูกนก
แป๊บหนึ่งไหน
ลูกนก เดี๋ยว
กล่องอย่างเดียวกล่องกระเป๋าอย่างเดียว เห็นเลยเขียวๆแวบหนึ่ง
พลีแหวน
ตัวใหญ่มาก
ไม่โคตรใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่ไหนเทียบ พี่แว่นนี้แล้วกัน
พอกัน
เทียบกับลูกนกต้องเอาลูกนกออกมาไว้
เจ้าอ้วนมีกระเป๋าใส่แบรนด์เหม็นไหม
กินเดิม
กลิ่นหอม
เม็ด สูงกว่าแบน
หัวแบนนิดหนึ่ง
ดูนี่คือแบนและนี่คือ
แบนสูงเท่าไหร่
วิญญาณพี่แว่นที่ยังตามติดแบนสูง8 นิ้ว
8 นิ้วกี่เซน
ประมาณ20นี่คือพี่แว่นที่ยังตามติดอยู่
สูงกว่านี้อีกนิ้วหนึ่งปะ
ไม่ถึงนิ้วนะ แต่ก็เกือบแต่คือ เป็นลาย
เออแต่ฐานลายเลยขอดูนึง
สวย
ใบเป็นใบเหรอ
ลาย อะไรก็ไม่รู้แต่สวย
เนียนในเกณฑ์ชินแบบล่าสุดได้นะ
พี่แว่นก็ธาตุไม้ไงเพราะว่าหนุ่มมีใบเห็นไหมว่ามีใบ
มีใบมาหัวจะอ้วนบาง
มีใบ หล่อมาก
เออวันก่อนหนูเห็น figure ในสุโกร่างอสูร ก็ใบเหมือนพี่แว่นแต่คนละสี เจ้าอ้วนคิดว่านะเจ้าอ้วนคิดว่าดอยพี่แว่นจะมีสองแบบไหม แบบร่างปกติกับร่างโยไคออกแยกอะไรแบบเนี้ย
อย่าทำแบบนี้กับหนู
จะซื้อไหม
ซื้อ
<laughs> มีอีกไหมในกล่อง
ปากกา
ฮะ
ปากกา
คนญี่ปุ่นใช้หมึกอะไรนะหมึกดำปะ
ดำ
แล้วจะอ้วนจะใช้ไหม
ใช้ ปากกา
เขียว
ลุงเลิน
ไม่รู้เห็นอะไรเขียว
โชฮักไข่
ไหนน่ะ
ไม่มีหน้ามีแต่
น่า ไม่น่าจุบุญ ถูกไข่วีดี เกลียดยาเขียว
เมื่อกี้ฉันทำหน้าอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้
แต่ว่าไม่ได้เพราะหนูขอไปเจ้าอ้วนฟางซื้อปากกามันติ่งเหมือนกัน
อันของเธอแพงกว่าด้วย
เหลืออันเดียวในร้านไหมอะ
อันนี้ไม่ได้เหลืออันเดียวในร้านเพราะนี่ pre-order
แล้วทำไมของหนูแพงกว่าอนิเมะแพง
อ้วนกว่า
นึกว่าอนิเมะแพงกว่า
อนิเมะญี่ปุ่นไง
อืม
มันก็พอกันแหละ ปากกา
กี่บาท
จำไม่ได้100 กว่าบาท ตอนนี้ถึง100 กว่าวะไม่แน่ใจอัตราแลกเปลี่ยน
เอาตอนซื้อมันแลกไปตามันเปลี่ยนยังไง
ไม่มันเพิ่งจ่ายเมื่อ ต้นเดือน
นี่กลางเดือนแล้วนะ แต่ปลายเลย
ใช่แต่มันก็ อัตราแลกเปลี่ยนมันก็เดอะเฮลมากสำหรับคนที่ทำงานญี่ปุ่น แต่สำหรับคนที่ใช้เงินต่างประเทศซื้อของญี่ปุ่นก็คือ ด
วินเนอร์
ี
มีในกล่องมีอะไรอีกไหม
กระดาษ
ขอบคุณนะ
กระดาษหมดแล้วพอเหอะ
มีอะไรอยากบอกคุณดูไหม
พรุ่งนี้วันเกิดพี่แว่นค่ะ
21 กันยา
เขาหล่อมากค่ะ
ใครอยากร่วมสนุกการฉลองพี่แว่นให้ร่วมทางไหน
ไปต้นในทวิตเตอร์
ทวิตเตอร์ภาษาอะไร
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองอะเพราะว่าเขาหล่อ
ได้อยู่
ใช่ได้
ต้องแปลทวิตเตอร์เจ้าอ้วนนะ
ไม่
เฮ
เขาก็น่าจะเดาได้อยู่แล้วล่ะ แต่ไม่ต้องแปลนะ
เดี๋ยวใครเป็นคนลงวิดีโอ
ฉัน
นี่จะแปลทำไม แล้วแบนหายไปไหน
อะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลย
ไม่ กระเป๋าเครื่องสำอางวงกลมกระเป๋าใส่แบน
คือตอนแรกฉันซื้อมาฉันกะว่าอ๋อเราจะเล่นมุกก็คือมาใส่ตุ๋ยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คือ
ใส่แบนพอดี อาใส่ตุยมา ตุยพออยู่แล้วไปด้วยกันได้เลยเหม็นตุย
เออนี่ไงสมก่อนหลังจากนี้เวลาที่เราเอาตุ๊กตาออกไปนอกบ้านก็
ปรากฏโดนโฉมแล้วก็เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางเปิดออกมา ทำไมกระเป๋าเครื่องสำอางมันดูเบาลงเลย The hell ตุย
ไปอยู่กับบันนี่เกิร์ล
ไม่เอาตุย
ทำไม
ไม่ใช่คาตุย ไม่ใช่คานานตุย
หยุดดราม่า
ตุย
พี่ต้อง move on ได้แล้ว
ไม่ตุย เมน
กระเป๋าใส่ลูกนก ไป คลิปหน้า ไม่บอก
เอา
เร็วๆนี้แหละ
กี่วิดีโอแล้ว
50 กว่า เฉพาะที่เป็นตอนธรรมดา
มีอะไรอยากให้คนดูไหม ดูแบรนด์ ว่า หน้าดำ
กระเป๋าใส่ลูกนก
20 เซนพอดีด้วยนะ
มันจะโป่งๆหน่อยหนึ่งแต่มันก็ปิดได้ เราสามารถ ปิดได้
สักพักจะอ้วนจะหาแบรนด์เจอไหมเนี่ย
สักพักหนึ่ง
แบรนด์หาย
เจ้าอ้วนแบนหายไปไหน
หาได้กับ อยู่นี่
ลูกนก
มีอีกไหม
คนอัดมีอะไรอยากบอกไหม
โน รอหมอไปสู่ของเกนชินเมื่อไหร่พี่จะมา
พี่แวนเขียว พี่แวนเขียวที่มีมังกรขาวเอ้ยงู
งูนั่นงูแต่งูเขาเป็นผู้หญิง
สิ่งที่หนูคิดตอนที่เขาบอกพี่แวนเขียวที่มีงูขาว
นี่งูใหญ่
อ๋อเนี่ยนะ
นี่นั่นงูใหญ่
ก็พี่แว่นเขียว มีงูในนี้ไม่มีงู ในนี้ไม่มีงูให้
ตุย
นี่กระตุย ใช่วันก่อนมันมีทวิตที่คนบอกว่า ถ้าเราทำเอเลี่ยวผิวดำแล้วเราก็จะเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนตือโป้ยกลายเป็นกระต่ายได้เหรอ
ตุย
หนู
ตุย
ก็ไม่เห็นมีใครว่าเลย
เป็นเตอร์โฟยกลายเป็นคนหล่อ
มันก็ไม่ค่อยเหมือนหรอกแต่ว่ามันก็
ได้
ได้
น่ารักด้วย
น่ารัก
ตุย
น่ารักมาก สำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาเก็บแบนลงกระเป๋า สวัสดีบ๊ายบาย
ไม
หันทางนี้เลย
่